สบายดีพี่น้อง เปิดภาพมากับบ่าวดาวกำลังสิตำทั้งกุ้งสุกกุ้งดิบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ตำผสมผสาน ใส่บักหุ่ง
มาพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
ไม่ใส่พริกที่ดาว
บ่ เผ็ด
อ้าว ใส่อยู่ จะตำบ่แหลกดอก ใส่พริกหาวพี่น้องสีสันมันก็เลย อู้ยพริกยังเป็นตอนอยู่ นี่นะ ยังเป็นหมากอยู่โอ้ย
ก็ตำมันนี่แหล้วตำบักหุ่งเจ้าบ่รู้จักสูตรเขาตำแนวใด
จำไม่ได้เห็นเป็นหมากอยู่
มันก็ตำแบบนี้แหละตำบักหุ่ง
อ่ะตามก็ตามจ้ะ
ไผสิไปตำแหลกมันก็ต้องมีตอนบักพริกให้มันเห็น โอ้เจ้าบ่เห็นติไปกินในร้านค้าตอนนั้น
มัด
ตั้งข้าวด้วยลูกละ
สบายดีพี่น้อง เด้
เออ ตั้งข้าวตั้งข้าว เธอยิ้มเพิ่นฟ้าเพิ่นนะ
อ่ะอย่าไปอย่าไปไปนะ
ช่องหาไพ่บ่เนี่ย
เห็นไผ
ยิ้มเพิ่นฟ้าดู ปิ๊งปิ๊งดู ปิ๊งปิ๊ง อ่ะปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
มาพี่มันฮอด
โอ้ ยหอนดีเหรอ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเอาคนคนนะ เอาคนไปคนนอน
แล้วพี่น้อง
คน
ตำ
ตำมั่ว
แบ่งไว้ให้น้องเนยอะไรพี่น้องเอ้ยขึ้นมาน้ำลังเพื่อนยังขึ้น ลงเทียง
กุ้งดิบก็มีบะ
ดิบบ่กินดิบ
ฮะ หยิบตรงนี้
น่าใช่ดิบนะ
ดิบก็มีสุกก็มี
นี่
โอ้ย
ป่าลุง
สบายด
ว่าเนาะ
ี เชียว เชียวเนยยังลงเทียงบ่ทันเห็นน่ะ
มันบ่มา
มันเห็นหนาบะ
อืม
มันเป็นเทียงเองมัน
พอแล้วจักหน่อยก็มาเนาะพี่น้องเอ้ย
แบ่งไว้ให้อยู่ดอก
บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องว่าน้องเนยสิบ่ได้กินน้องเนยได้กินอยู่แล้ว
จับจับจับ
เขาเลยแม่
สวัสดีพี่น้อง
ยับขารถยับขารถ
กิน
กินกินกิน
เบิดอะไรนะปากนะ
ตำเห็ดก่อเห็ดไข่น้ำ
อ้าวมันกินไข่ไก่มันผม
แล้วก็ตำ
อ้าตัวบุตรเจี๊ยบสุด
กุ้ง สดกุ้งดิบ ซื้อมาว่านนี่แหละพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อยากกินเปลี่ยนเมนู
เนยนี่ไปแวะเที่ยงหน้าเงียบ
ของผมเพ่งอยู่
แบ่งไว้ให้เด้อ ปูก่อนขาวก่อน
เงียบ
น้ำมาให้
เป็นยังไงน้องชา
ส
เอาคนเตี้ยงคนเตี้ยงเลย ของเฮา ของเฮาคน
ครับผม
อืมมาเหาะแบบนี้
บอกเขาลบมา
เปิดมากบอกอีกที มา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  มาบ่ลูก มาแล้วพูดไปขึ้นเลยได้คนน้อย
หมดนี่ฮะแดด
มามาจิ้ม มา
ให้อายให้เบิ่ง
โอ้
อ่า
ตามเขาเยิ่มบ่
มาเลยห้องเพลงอะไรอ่ะ
มาเลย เลยมาแล้ว เลยมาแล้ว
ว่าดังดังมันดังจนได้ยินมาหอดพี่
หมูจักเสียงห้องขางทุ่ง
ยังบุจับมันเนาะบุจับสนองกาค่ะ
อืม
ยังจับห้าหัวเขาค่ะ ได้หัวเห็นไหมเอาเก่าเหรอค่ะ ยังจะเลือดไปเนาะ
มันหอนในเครื่องเขาหมักได้หรือยัง
มันแดด
งมหอย
หัวเย็นจะจ่อย
เออ ดิ้นตาย
อ้าวไปงมมึงอ่ะบ่เห็นเนาะ
เห็นมาผู้จับ
ตอนนี้เห็นเป็นข่าวอยู่แล้ว
ก็ลอยเลยว่าจะจับอีเนยบ่จับ <laughs> ลอยไปลอยมา
เดี๋ยวไปเห็นอันนี้
มันตัวใหญ่มันบ่จับ
อ๋อเออเจ็บลูกจับค่อยๆ โอ้ยไม่ได้หิวยังไง
ไปหาจัง
มาไว้แน่มั่วไปโฆษณาขายยาสีฟันมาด้วยนี่
ขอฝากของฝาก ของฝากคืออีหยัง
เนยมาแล้วคุณเนยมาแล้ว
อย่าไปเรื่องของฝากคุณลูกใหม่
สิแม่ตี
เป็นที่ทุ่งหวยมา
โอ้อันฟันน้องผมไปลูกเลยไปสิมาเหาะแล้ว
มันเป็นมา
มาไว้หน่อยเชียงเลยกินกุ้งเด้อ
นี่แต่ดอกงาม
มันดอกงามๆอีก
ไม่ปวกบ่
เอาดู งามที่สุดเลย เห็ดก่อ
อ่ากินข้าว
มันมีมันมีตัวหมุนเลย
หยัง
เห็ดก่อ
ไป
อืม
อืม
เฮ้ย
ไปหาคือบ่ได้
อืม
มีตัวหมุนเลยไม่ใช่หมุน
อืม
อ
ว่ามันว่าปลีเว้ย
ื มเฮ็ดก่อยายไปหาฟังน่ะบ่จักมันนำหาฟังมันได้บ่หลาย
เห็ดก่อนี่
อืม ขอบใจขอบใจ
มันมีดอกมุนเลยจ้ะ
ยายน้องเนยเอา
เอามาขาย
มาขายหรือมาให้
อาหาร
โอ้ยป่าไปกินยังมา มาเลยไหมเขามากินไปล้างมือไป
เอามาหายมามา
ใช่ไหม
บ่ฮ้อนบ่เนยเดี๋ยวนี้
กินหมักกินตัง
ไปล้างมือมากินข้าวเลย
โอ้ แม่นายเพิ่น
มาว่า
แม่นายเพิ่นได้มากินตาม
มากินบ่
กินกันยังอยู่เถียง
กินข้าวกันยังอยู่เถียง
กินกับบไดิกินกับหยัง
มามา
ตัว
หื
ตัว
บไดิกินกับหยังกินแต่มากินจัง
อิ่มบ่
มากินข้าวอยู่มั้ย
อะไรไหม
อะไรอ่ะ
มา
มาจงกุ้งไว้ให้
แซ่บเด้อ
อย่าตัว
ข้าวแล้วผมซาหม่ำอร่อยเอา
กินก็กินอย่าไปตัวไม่เท่า
กินเลยแม่ซื้อกุ้งมาให้กินได้เลย น้องหน่อยปลาลุงสิว่าน้องเนยไม่ได้กินนะ ไปเลยแม่ไปล้างมือยังวะ
น้ำบุญยา
โอเค
อืมกินเองค่ะมันเผากินก็ได้
เรากินแทนแบบ
แล้วมันจะกินนะอยู่เตียงมันน่ะ
น้าบริกินยังกินแต่มากินตัง
เรื่องมันยากมื้อเช้าเลยเขากินข้าวซองซะซองเกลือ
อืมหัวบ่ เลิกจ้ะ
สบายเพิ่มอยู่
สวัสดีป่าลุง
ยิงข้าวเนยปิ้งจับว่าฉันนี้ขึ้นพังเลย
อืม
แม่บอกกินจับ
กินยาพา
จับเนย
ที่ปากจับนะชา
เนี่ย
ไม่ได้บอกไม่ แรงไปก่อนพอจ้า หลายกึ่งมันก็ต้องแรงขึ้นฝัง
เธออยากแห้ง
เป็นอยากหาย
ไปเหรอฮะเนยนะ
อืม
จ้านะ
เนยเดี๋ยวนี้จะบอกเป็นจังหวัดตาเลยขึ้นพังอยู่
อืมแรงขึ้นเลยนะแล้วชาไปก่อนพอถามเลยนะก่อนพ่อ
เขาว่าถ้าจะญาติให้ขึ้นไว้
เตือนขอไปนี่ก่อนเข้ามาแล้ว
จะญาตินะ
เนี่ยอะไรมันมันเอาเจ้าแผลมัน
เอาด้วย
ดึงออกมานะ ไอใบอยากคิวบัตรนะซาวู ใบคิวนี่เป็นยา จะหายบาท
อืม ไว้ผักเกลือของให้เนาะ
ภาพเลือดเลือดออกใส่รูดรถ
แซ่บแซ่บ
ดีเลยสุดแล้วนี่ ใบนี่แล้ว
ตรงกินเหรอวันนี้
จะบอกกินมาเลย กิน บ่ทันหิว
ว่าอะไรอยาก
เอาลูกอ่ะ มามาเด้อ มันเก่งเด้อ เอาลูกอ่ะ
ยังก็อยู่
สองมุนบ่
เขามาได้ไปขายเขา
มา
แล้วมือ โอ้แจ็คแต่งเอาไปขายเนาะ
นี่
ขายมาแล้วใส่กระสอบมา
ไป
มือ มา ใส่กระสอบเขาเริ่มเพิ่มขึ้น
เบิดประจำ
นั่นนะ
กินรวม สองถุง
เอาจะกุ้งมาให้น้องเนย
ไปขายสองแผล
มาขึ้นมาจะเรียงว่าจังกินเด้อจงกุ้งให้
เช่าพันเหมือนกันเนาะ ไปซื้อของเช่าอ่ะ ตาม
ลูกไผ่มันยังซ้อนอันรับถึง
อ้าวห้ามคายถิ่ม
ไม่อยาก
แล้วเปิดป้ายของเขาอีก แต่บ้านเราเปิดขึ้น
บ่ลูกลูกลูกไผ่แล้วแม่แห้งแล้วถึง
ไปเลี้ยงเอื้อก็เสีย
ตายแล้ว
แม่เล่าก็ได้บ่
อืมเลือด
เอื้อ
เลือด
แม่ผู้โซ่ผู้ท่านเสีย
เลือดลงเลยค่ะ
เราเป็น
ไปห้องหมอเลือดแตก
เป็นกระทันหัน
เลือดแตกแล้วก็ตาย
เนยเอาเด้อกุ้งเอาเนยเนยหาย เอากุ้งมาให้น้องเนย
เขามาทำงานอยู่เยี่ยง
แล้วจงไว้อยู่เรื่อยๆ อยากจะไปเอามากินแล้ว บ่อยากกลับบ้าน
ไม่ยีพี่น้อง จุกน้ำไปเนาะ
น้
หมดจุกน้ำ ที่มีจุกน้ำตับ
ำเออนี่ก็เอื้อยยังเห็นก็เอื้อยเลย เออเอ้ยเนยเอ้ยเนย ไปได้มาทาง
ไปดิ
จ้า นี่อยู่ใส่ดิ
ป้าติดเต้นส่วนมือหรือไข่เลย
คิดไปดูขนาดนี้
สามมือสี่มือยังหมูแวะคนจุดประดงมันบ่แวะนะ
เจ้าไปเห็นยัง
อันนี้
ฮักใหม่แล้วมาตอดมาแหละมาตอด
ท่านผู้ใหม่แล้วก็ฮักใหม่ออกใหม่ตาย ตอนมาโตดมือเลยโอ้ ปั๊บ
อืม เอาลงนะ ไม่ที่เขา กินนี่เลย
เฮ้
เอา
แวะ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 
ห่อนก็รอดก็ได้
แวะก็เลย อ้าวเยอะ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 
ลูกหน้ามาไปไปเด็กหัว
เอ้ยสนุกนะ
ไม่มัน
ชนดึมชนแล้วชนกันแล้ว ชนกันแล้วเออ
เออจะไปหมูสิน้องจิ้มดึงผมน่ะ
เอาแบบนั้น
มันเนี่ยนะ มีแต่เงี้ยเนาะหนามันไม่เห็ดปิงๆใช่ไหมนะ มีแต่เขาแต่หน้ามันหนาน่ะ
ละ ชนแล้วชนกันแล้ว ดึม
โอ้ยแม่กัน
คือเนี่ยเดี๋ยวมากินเดี๋ยวนะ
ชนกันแล้วชนแล้ว ชนกันแล้วดึมมันแหละมันเอาหัวมาชนเองเลย
อืม
แม่
ฮะ
ซื้อน้ำเย็นมากินหน่อยเด้อ
เออ เออ ทำไมหน่อย
ไปในแม่เนยถูกกินไปก็ไป หืม
อาจารย์
อันนี้ค่ะ อืม
กินพร้อมกัน
จุ๊ม
อันนี้ที่น้ำส่งมันอาหารบ่
อ่ะชนหัวหล่นคนมันกินดู จุ๊ม
อืมนี่ไก่น้องแล้วที่ห่อน มันดูเหือมันออกแล้วนะ
ไปไปลูก
เหือแพ้ออกแล้วนะ มันอยากกินแล้วบ่บักหน่อย
ไม่เท่ายังตอดเท้าแตนมาตอดเท้า
ไม่ใช่เลย
น่าใช่แตนโตดนะ ไม่เท่าเด้เดี๋ยวเบิ่งที่ไม่เท่านี่ นี่
ไปไม่ได้
นี่นี่ตัวนี้ ไข่เลยเด้ฮะ
ไป
พระเจ้าก็มีหางแตนเนาะก็เป็นไม้มันบังหน้าแล้วก็แป๊กเอาหน่อยหนึ่งเขาวิ่นมาแหวมาจับเลยถูกตั้ง
ได้แล้วยังตอดมือมาตอดหนาหัว
ป้า
อ้ามันต่อตาจากมือแล้วมันถึงจะเช่า ชามือสี่มือผู้เด้อเขาจะคอยลง
โอ้ คนมันสิเศร้าเด้อ
คนเป็นประดงเนี่ยมันนั่นแหวะ
แต่ อะไรวะ
ง่วมันคือหมากแท้แต่
เอาแท็กกันดูเอาแท็กกันดูตัวใหญ่กว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่า
ห้องบ่
เบิ้ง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 เขาที่แก้ม
บอกกันหน่อยมันมันหอนอ้าวเฮ็ดออกไปจ้ะ
ใช่ไหมคะ เออตัวนี้ จะเอาสัตว์ตัวได้